เอาล่ะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Puch Man The Strongest นะครับผม แล้วก็เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งหก นะครับ เราก็เคยรีวิว ไอ ดี นี้ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อ่า ก็ครั้งนี้ก็เป็นการรีวิวครั้งที่สองนะครับ รีวิวครั้งนี้ก็อาจจะต่างไปจากเดิมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้นะครับก็เป็น ไอ ดี ของดับเบิลเคนะครับ หรือเป็นพี่ขิงจานขิงของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นสายคัมภีร์นะครับ ทุกคนก็ให้ดูยอดเติมเลยนะ อ่ะนี่นะครับ สายคัมภีร์นะ อืม ก็คือเติมแค่เจ็ดแบงค์นะครับ ก็คือสามสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็อันดับอันดับที่สามนะครับผม พลังยี่สิบเก้าล้านนะครับผม โอ้โห ใกล้จะอันดับที่สองแล้วนะครับ ห่างกับอันดับที่สองแค่สองล้านนะครับผม คือใกล้จะอันดับที่สองแล้วอ่ะ คืออันนี้คือสายคัมภีร์นะครับ เวลก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามด้วยนะ อันนี้สายคัมภีร์นะครับ ไม่ใช่สายเติมเลยนะ คือเวลเก้าสิบห้านะครับ ถือว่าทันเลยนะ คือ คือแบบ โอ้โห เนี่ยขนาดสายแบบคัมภีร์นะ แต่ว่าส่วนน้อยนี่เขาไปไวมากเลยนะครับ คือนั่นแหละ สายเติม โห พลังพี่แกก็ไปห้าสิบเจ็ดล้านแล้วอ่ะ เออ เนี่ย โอ้โห กรอบ เป็นกรอบ เอ่อ แชมป์ข้ามเซิร์ฟนะ กิลก็อันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นกิล Emperor นะครับผม พลังห้าร้อยสามสิบสองล้านนะ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ เป็นเจนอนนะครับผม พลังเก้าล้านนะครับผม เก้าล้านสองแสนนะ อืม ตัวเยอะมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูของดอง โอ้โห พี่แกก็ยังมี ยังมี ยังมีของดองอยู่นะ อืม นี่ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เปิดไปแล้วอันนี้ เออ ก็มีกราฟดาวก็น่าจะพี่แกน่าจะใช้ไปแล้วนะ นี่ ก็มาดูของรีวิวตัวละครกันบ้างนะครับ นี่ครับเจนอสนะครับผม ก็คือพลังหลักเลยนะ ก็คือเก้าล้านสองแสนนี่ ก็คือสีดาวม่วง เอ้ย เออ สีดาวม่วง สีดาวเหลืองนะครับ กำลัง น่าจะกำลังทำห้าดาวปะ เออ น่าจะกำลังทำห้าดาวนะครับ ทักษะก็ปลดแผ่นเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เออ การ์ดก็ตาเฉพาะสี่ดาว ไอเทมเฉพาะสองดาวนะครับผม อุปกรณ์ก็ตามนี้นะครับ ของแดงนะ โอ้โห แล้วก็ขาดแค่ เอ่อ รองเท้านะครับผม การ์ด buff นะครับ นี่ครับ การ์ดแดงหนึ่ง เอ่อ การ์ด buff ประมาณนี้นะ ใส่แต่ของโจมตีนะ พลังโจมตีหนึ่งล้านนะครับผม เจนอส ไปดู จี โฟ กันต่อนะครับ จี โฟ พลังโจมตีหกแสนเจ็ดหมื่น พลังหกล้านสี่แสน อืม จี โฟ ก็สี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงนะครับผม แล้วก็ เอ่อ ไอเทมเฉพาะสามดาว นะครับ แล้วก็เป็น ดาวเฉพาะ สี่ดาว อุปกรณ์ก็มีของแดงหนึ่งชิ้นนะครับผม การ buff ก็ประมาณนี้นะ เออ พลังก็ประมาณนี้นะ เออ จักรพรรดิเด็กพลังสี่ล้านสี่แสน สามดาวม่วง เอ๊ะ สามดาวเหลือง สองดาวม่วงนะครับผม การ buff ก็ไม่ได้อัพอะไรมากนะ เป็น เอช พี นะครับ เด็กก็ประมาณนี้นะ ก็เนี่ยสองดาวสามดาวนะ ตายเฉพาะสามดาวนะ แล้วก็ด้วง เอ เอส อาร์ บวกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็หลักๆก็พี่แกจะปั้นเป็น จี โฟร์ นะครับผม กับเจนอสนะ เออ ก็คือเจนอสนี่ตึงมากๆเลยนะ ก็คือ ถ้าถ้ามีอาวุธสามนี่คือสุดๆจริงๆนะ แต่ว่านั่นแหละ เป็นสายคัมภีร์นะ มัน ยากนะครับ อาวุธนะ พี่แกตอนนี้ โอ้โห ห้าสิบเก้าใบแล้วนะ เออ ก็ยังไม่ซื้อ ไอดีผมก็ยังไม่ซื้อนะ เออ หกสองศูนย์อะ แต่ว่าดองเพชร ซื้อตัวดำก่อน โอ้โห ซื้อไปแล้ว ตอนนี้มีสามสิบสามใบนะ ตัวดำนะ เดี๋ยวเราไปดูในเฮาส์กันนะครับ ดูในบ้านกันนะครับ เออ ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ก็ตันแล้วนะครับผม อันอยู่กลุ่มที่ยี่สิบสามนะ ฟิกเกอร์ก็อัพประมาณนี้นะครับผม อัพตามนี้เลยนะ อืม อัพตามนี้เลย นี่ ก็อัพไปน่าจะตันหมดแล้ว โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ ความสำเร็จประมาณนี้ ห้องวิจัยคอนะครับผม โอ้โห สองล้าน สองล้านสามแสน แล้วก็สำรองก็แสนเก้านะครับผม แล้วก็ฝึกฝน อืม ฝึกฝนก็ประมาณนี้นะ ก็ครบร้อยหมดแล้วนะครับผม รอลงยิม master นะครับ เลเวลเก้าสิบเจ็ดนะครับ จะมาจะเปิดเปิดลงยิม master นะ เดี๋ยวเราไปดูสมุดพี่แกก่อน สมุดพี่แกมีเยอะหรือเปล่า เอ่อ สมุดพี่แก โอ้โห สมุดโคตรเยอะนะครับผม อืม เยอะเกิน แล้วก็มันจะมี เดี๋ยวเราไปดูลานประลองนะ ลานประลองอันดับที่เก้านะครับ ก็ตัวก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็คือพลังพี่แกนี่เด่นมากๆเลยนะครับ แกเป็นสายคัมภีร์นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ ตัวก็สู้ใครได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับผม เอ้ย แกไม่ได้ใส่เจนอนน่ะ หรือว่าแกยังไม่ได้ใส่ทีมเต็มว่ะ โอ้โห พี่แกน่าจะพลังได้มากกว่านี้ป่ะ แต่เราลองใส่เล่นๆดู ยูฮู ยูฮู โอเค ประมาณนี้ ใส่กลับขึ้นก่อน พี่แกน่าจะไต่ได้มากกว่านี้วะอ๋อ คนอื่น ก็คือคน ก็ถ้าพี่แกมีแฟนนี้ไต่ได้มากกว่านี้อยู่แล้วนะ เจนอนมัน ถ้าในด่านปกติมัน มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ต้อง ต้องใน real time นะ real time นี่ ถือว่าโกงมากๆเลยนะ เออ อันดับที่สี่นะครับ real time ก็ไอดีผมก็ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเลื่อนไปดูนะครับ ผมจำได้ว่าแต้มประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะ ก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่านะ ไอ ดี หกสองศูนย์ ผมอะผมอยู่อันดับหนึ่งนะตอนนี้ ก็ดันอยู่คนเดียวนี่นะครับโอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบหก นี่นะครับ หนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ซีซั่นนี้ผมจะเอา สองพันแปด นั่นแหละ ไอ ดี ผมนะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอันนี้น่าสุดยอดนะอันดับรวม หกสิบสี่ นะครับผม แล้วก็ข้ามเซิร์ฟนะหรือเขตเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ อยู่อันดับที่แปดนะ แล้วก็ เออเดี๋ยวเราไปดูพลังรวมกัน พลังรวมพี่แก สี่สิบแปด ล้านนะ ก็คือ สิบแปด ตัว หรือว่า สาม ทีมนั่นเอง เออ แล้วก็ฮีโร่เอ็กปีศาจอยู่อันดับที่แปดนะครับผม ตอนนี้ก็เซิร์ฟผมนะ ก็คือตันตันที่ลำดับ สิบสอง ด่านที่หนึ่งนะครับ ก็คือไปต่อไม่ไหวแล้วนะ ก็คือมันมันยากจริงๆนะ ขนาดคนที่มีทั้งปีศาจเก่งๆ ทั้งฮีโร่เก่งๆ ยังไม่ผ่านนะครับผม ก็เป็นพี่เสือหน้าเบลนะ ไอดีนี้ก็ตัวบั๊กก็คือบั๊กจริงๆนะ เป็นส่วนน้อยเลยนะครับผม บั๊กมากนะครับผม แล้วก็เราจะพาไปดูอะไรกันต่อดี รูนอะ รูนพี่แกยังไม่ปลดอมตะนะ นี่ขนาดยังไม่ปลดอมตะนะ เดี๋ยวเราลองดู เออ ยังไงส่วนน้อยเขาปลดอยู่แล้ว นี่อันดับที่สองก็ปลดไปแล้วนะ โอ้โห นี่คือพี่แกยังไม่ปลดบทไอยังไม่ยังไม่ปลดอมตะนะ เออ ก็ปลดไปสองรูนนะ ก็เวลสองสองรูนะ ก็คือหัวใจอนันต์กับวายุฟื้นชีพนะครับว่าคมวายุนั่นเอง แล้วก็กลยุทธ์ กลยุทธ์แกหกทับหกนะครับ ตอนนี้นะ ฮีโร่ปีศาจก็ยังไม่ครบนะ สีทองนะ ก็อาวุธสีทองก็ยังไม่ครบ ต่อสู้ก็ไม่ได้ครบ เทคนิคก็ยังไม่ครบ ก็ครบแค่ฮีโร่นะครับ พลังไปไวจริงๆนะครับผม อ่า เรามาดูกรอบ กรอบก็ประมาณนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู story story พี่แก โอ้โห แกน่าจะทำแต่เทคนิคปะ นี่ โห แกไปไวมากเลยนะครับผม โอ้โห ไปนี่แล้วอะ ดูหลักแกดิ อันหลักแกนี่ไปนี่แล้วนะ โอ้โห ไวเกิน ไอดีผม ไอดีผมยังอยู่อันนี้อยู่เลย ไอดีผมยังอยู่นี่นะครับผม ยังอยู่ดวงจันทร์ไอเซตามะที่ขึ้นมาเหยียบบนดวงจันทร์อ่ะ เออ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ มีใบรับรอง เออ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมลืมรีวิวอะไรตรงไหนหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะ น่าจะครบแล้วนะ เออ น่าจะไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วอะ ก็ถ้า ถ้าแบบตกหล่นตรงไหนก็บอกผมได้นะครับผม ผมจะปรับแก้ไขนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็มารีวิวไอดีตัวบั๊กนะครับผม ตัวบั๊กก็คือสายคัมภีร์เลยนะ คือ top สามมาทุกคน อ่าก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดแชร์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ ปีนี้นะก็อยาก หนึ่งพัน sub ไวๆนะก็ ช่วยๆกันนะครับผมผมก็จะ เริ่มกลับมาลงคลิปแล้วแหละคือถ้าว่างก็อาจจะลงถ้าไม่ว่างก็ ก็อาจจะลงนะครับก็ขอดูอีกทีนึงนะครับผมอ่าก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม